เดี๋ยวกดประตูก็โตที่
ห้องเราออกมาโชว์ฝนไม่ได้เดี๋ยวดับ
มัน
ป่าเอ้ยอย่ามุ่งลมแน่
ผมช่วยจับ พระวิรุณพิโรธ
มาเลย
ฝนกำลังตกหนักมากนะครับ
มายิ่งอยู่ใกล้กับ
ท่าทางว่าวันนี้น่าจะกลับบ้านไม่ได้เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับ เกาะบันก็เห็นแค่รางๆแบบนี้ ทางจุดชมวิวของเกาะสุกรนี่ตอนนี้ก็แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ลมแรงมากนะครับ ฝั่งตะเสะนนก็ฝนตกหนักมากแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น เกาะจะปีใหญ่เกาะจะปีนุ้ย ก็ฝนตกแล้วก็คลื่นในทะเลก็เริ่มก่อตัวครับ มีเรือลำหนึ่งแล่นฝ่าคลื่นลมมาจากฝั่งตะเสะนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะมาถึงเกาะสุกรแล้วครับ